มีกลุ่มภาคมวยหูให้ฟังฟรี บอกทุกบรรยากาศในเวที
น้ำเงินไล่ต่อยบนน้ำเงินต่อยบนน้ำเงิน
เริ่มตั้งแต่มวยไทย3ยกยัน5ยก วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ มีกลุ่มส่งราคากลุ่มส่งข้อมูลฟอร์มการชก มีถ่ายทอดสดให้ดูฟรี มีแนวทางให้ทุกศึก เปิดให้ใส่กันวิต่อวิกลางอากาศแต่งพินได้ครบทุกยก ครบเครื่องเครื่องมวย จัดมวยเด็ดศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกราบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่ๆนะสมาชิกในกลุ่มและหน้าช่องกันด้วยวันนี้เราจะมาดูกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกประจำวันจันทร์มีชกกันทั้งหมดเนี่ย9คู่หยิบยกมาพูดคุยสั้นๆง่ายๆนำไปประกอบการตัดสินใจเหมือนเดิม4คู่ตอนจะลุยกันก็ขออัปเดตผลงานเมื่อวานกันก่อนที่ศึกท่อน้ำไทยก็พลาดไปเพียงคู่ของจอมแก่งกับซุปเปอร์บอสนะไม่น่าห้าวไปรองก่อนเลยแต่ยังดีที่มีมาให้บังกันบ้างนะมาไปลุยกันดีกว่าขอฝากไว้อีกกิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยมั่นคงปลอดภัยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินแบ่งกินได้ครบทุกยกมีมวยหวยฟังฟรีส่วนทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์หรือที่หน้าจอนะคลิกเข้ามาได้เลยเจอผมแน่นอนชัดเจนไม่มีแก้ตัวครับเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยพันแตกต่างกันที่ชุดความคิดส่วนใครที่ชื่นชอบที่ตึกแปรอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดหัวใจบันทึกคลิป repost กดแชร์คอมเมนต์เข้ามากันได้นะมาไปลุยกันดีกว่าไม่ต้องสุกกันเยอะเล่นมวยก็อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะครับมากันที่คู่แรกของรายการอย่างยอดเพชรช.5 พยัคฆ์จะพบกับเสือหุ่นน้อยพุ่มพันม่วงมุมแดงอย่างยอดเพชรปีนี้อายุ15ปีสูง155ชกมา30ไฟเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปล้ำตีเหนียวแน่นรวดเร็วอาวุธหลากหลายล่าสุดในเจ้าตัวแพ้คะแนนเดอะเล็กเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตส่วนด้านมุมน้ำเงินเนี่ยเสือหุ่นน้อยอายุ16ปีสูง154ชกมา70กว่าไฟเป็นมวยซ้ายจัดฝีมือครบเครื่องล่าสุดแพ้คะแนนเด็ดพยัคฆ์ช.5 พยัคฆ์เจ้าตัวเนี่ยก็พ่ายแพ้มา3ไฟติดแล้วนะคู่แรกเนี่ยเชียร์ไปที่ยอดเพชรฝีมือมวย IQ มวยยังดูดีกว่ามีลูกขยันขยันเจาะขยันเดินขยันทำดูสดกว่าด้วยชอบไปที่ยอดเพชรช.5 พยัคฆ์มาต่อที่คู่ที่2ของรายการอย่างบัวเก้ายอด JK มวยไทยครับจะพบกับลมอีสานพยัคฆ์ภูหลวงมุมแดงอย่างบัวเก้ายอดอายุ17ปีสูง175ชกมา30กว่าไฟเป็นลูกพนมทวนนอสีพึ่งมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยแรงล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเพชรแม่ต้านเทิงเพชรสีทองยิมส่วนด้านมุมน้ำเงินอย่างลมอีสานเนี่ยอายุ21ปีสูง169ชกมา30กว่าไฟเป็นมวยฝีมือครบเครื่องล่าสุดกดน็อกยก3ดีเซลเล็ก10อาจารย์ปราโมทคู่ที่2นี้เลือกเชียร์ไปเลยที่บัวเก้ายอดได้ยาวกว่าช่วงชกได้เปรียบชอบมากเลยแทงแล้วค่ะชวนปะทะได้ตลอดได้เปรียบอยู่กิ๊กหนึ่งสบายมากนะแต่เจ้าตัวเนี่ยเป็นรุ่นน้องอยู่4ปีทีเดียวแต่เลือกเชียร์เข้าไปที่บัวเก้ายอด JK มวยไทยครับมาต่อที่น้องคู่เอกคู่ที่3ของรายการเป็นชิงแชมป์รุ่น102ปอนด์ระหว่างเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมจะพบกับสยบเพชรสอศิวัฒน์เพชรชัยนาทมุมแดงในอายุ17ปีสูง163ชกมา40กว่าไฟเป็นมวยครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่น ล่าสุดเนี่ยกดหล่นยก5ต่อเด่นชัยสอสุจำสุจิมาวิทย์ส่วนด้านมุมน้ำเงินอย่างสยบเพชรอายุ19ปีสูง154ชกมา50กว่าไฟเป็นน้องชายเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะเป็นมวยบู๊มาศอกได้ตลอดคู่ชิงแชมป์เนี่ยเลือกเชียร์ไปเลยที่เพชรชัยนาทได้อึกทึกทนวงในเหนียวแน่นย้ำชัยได้แน่นอนนะหลังๆมาดูสดกว่าล่าสุดกดเด่นชัยเนี่ยหล่นยก5ด้วยเพิ่มความมั่นใจมาเต็มไฟนี้หมัดหนักเลยอาวุธคมชอบที่เพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมไปกันต่อที่คู่เอกในช่วงแรกอย่างเดชอนันต์วอวิงสะจะพบกับกล้าศึกสอสมาคมมุมแดงอย่างเดชอนันต์เนี่ยอายุ19ปีสูง170ชกมา100กว่าไฟเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งฟันศอกเหลี่ยมเชิงดีล่าสุดชนะคะแนนฉลามชนโหน่งบางทรายที่มวยไทยพลังใหม่มาฟอร์มเริ่มกลับมาก่อนหน้าจะมาชนะ2ไฟติดแพ้รวดยาวมาเลยนะสำหรับเจ้าตัวส่วนด้านมุมน้ำเงินอย่างกล้าศึกนะอายุ19ปีสูง170ชกมา60กว่าไฟเป็นมวยขวาเปิดเกมชนปล้ำตีแข็งแกร่งเดินตลอดมีศอกเสริมปอดใหญ่ปลายแรงล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนวัชรพลไรซิ่งมวยไทยกำลังสดมั่นใจกดมา4ไฟแล้วคู่เอกเนี่ยเลือกเชียร์ไปเลยที่กล้าศึกเด็กใต้คนนี้จังหวะดีหลักเหลี่ยมดักกินหมดเก๋ากว่ามองว่าถ้าคุมเกมได้อยู่ยืนระยะได้ยาวๆเนี่ยสกิดติดหมดแน่นอนปลายแข็งแกร่งนะต้นจัดปลายแรงปอดใหญ่สำหรับเจ้าตัวชอบไปที่กล้าศึกสอสมาคมวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอยากรวยก็ส่วนเอาอยากสนุกสนานด้วยกันเข้ามามีมวยหวยฟังฟรีทางเข้าในใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะผมมาเรียนมาหมดแล้วสำหรับวันนี้นายซ้ายเรียนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ